สวัสดีครั
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
บ Watch Channel
ไม่ใช่ติ่งเช็คอิน
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะทำอะไรดีคะพี่อ้อม
ก็ต้อง XNINE สิจ๊ะ
เย้
Unique สำหรับ XNINE unique สำหรับ XNINE ที่บอกทุกคนไปนะคะเราจะ
อืม
ship จนสิ้นแสงกันก็ช่วงนี้ก็ทำแบบนี้ไปก่อนนะคะทุกคน
ครับ
XNINE เองจริงๆก็ยังมีหลายๆเพลงที่น้องขอกันมาอย่างเนืองแน่นนะ
อืม
ใช
คะอันนี้ก็จัดไปให้อีก2เพลงจุกๆไปเล
่ เย้
ย ซิงเกิลแรกอันนี้เป็นเพลงที่จะมีน้องๆครบทั้ง9คนนะคะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่น้องๆขอกันมานั่นแหละชื่อ
ฮะ
ฮะ
เพลงว่า Say No
เย้ว้าวว้าวว้าว
ยังไม่เคยฟังนะออกตัวก่อนแล้วก็จะพยายามจดจำน้องให้ได้มากขึ้นถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงขอโทษล่วงหน้านะคะทุกคน
ถูกต้อง
ครับ
พร้อมไหม
ครับ
พร้อม
ไปดูกันเลยค่ะ Say No จ้ะ
เย้
เป็นเพลงแนวไหนก็ยังไม่รู้เลยทุกคน
อุ้ยสาระจัง
อุ้ย หล่ออีกแล้ว
โอ้
เนี่ยควรจะจำชื่อเขาเอาอีกแล้วจำได้เลย
โอ้ยมีความการ์ตูน
เจ้าเลยน่ารักเหมือนน่าจะเป็นการ์ตูนหน่อยเนาะ
ก็เด็กๆกันเลยเนาะ
เนาะ
จริง
โอ้ย
โอ้ยเจเจ
ดูเจียดิ เจียโคตรเด็กอ่ะ อุ้ยมันต้องเป็นเกี่ยวกับอนิเมะอะไรหรือเปล่า
อุ้ยเอาไปประกอบอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยน้องน่ารักมาก
เนาะ
อุ้ย
น้องอูเจียเฉิง พยายามจะจำได้แล้วรอบนี้ อุ้ยน้องคนนี้เดี๋ยวต้องขอเวลาหน่อย น่ารักเนาะ
อ่า
แล้วเป็นมืออย่างเงี้ย
เป็นตัว
มืออ่ะ
อุ้ย
อ่าเป็นมือเล็ก
อุ้ยน่ารักจังเลย
ๆโอ้
เออ
เออน่าจะประกอบอะไรสักอย่างเกี่ยวกับกีฬาหรือ
เนาะ
โอ้ยดีมาก
เปล่า ใช่พี่เผิงฉือเย่
โอ้
โอ้ยพี่จ้าน่ารักมากเป็นก้อน
โอ้ยพี่
เจอ
เจอซี
น่ารักอ่ะ
ไป
มา
โอ้
มึงเขาดีมาก
ย
แดดดีมากเนาะ
กูแบบ
เขาหน้าเหมือนในหนังจีนเลย
กูไม่ไหว โอ้ยน้องน่า
โอ้ยน่ารั
น่ารักมาก
รัก
ก
ไม่กลัว
อู้
โอ้ยเฉย
เจียเฉิง อู่เจียเฉิง จันเกอ
โอเค
จันเกอน่ารัก
โอ้
พี่ undercut ของดนใช่ปะ
น่ารักโอ้ย โอ้ยหล่อมากหล่อมาก
บางทีเขาก็เอาผมลงหน้าเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยน
เอาจริง
จริง
ไม่งง
แต่ทุกคนหล่อมากพูดแค่นี้
จริง
มันเด็กๆเนาะแบบน่ารักอะ
ว้าย อู้
น่ารักอะ
โอ้โห
โอ้โหหล่อมากโอ้โห
เฮ้ยแล้วก็ใกล้จะจำได้ครบแล้วนะค่ะแค่น้องคนนั้นเอง
มีความแบบพลังพิเศษนะ เนี่ย การ์ตูนน่าจะเป็นการ์ตูนจริงๆเลย
Say no น่าจะประกอบการ์ต
การ์ตูนโอ้ยจบแล้วเหรอใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม
ูนอะไรหรือเปล่าลูกไม่รู้ขอโทษด้วยถ้าผิดใช่จบแล้
เออ
ว
น่ารั
เฮ้ยเป็นเพลงเราว่าเป็นเพลงที่เหมาะกับการเป็นประกอบ
ก
เพื่อนเพื่อนพูดไปก่อนนะขอเรียกชื่อน้องคนนั้นให้ถูกให้ได้
แอนิเมชัน
แบบน่ารักมากเลยอะ
มันเป็นคนสุดท้ายแล้ว
น้องน่ารักมากเลยอ่ะแบบ
จริงน่ารักมาก
แล้วก็ว่ามันก็ดูกราฟิกกราฟิกดีเนาะแต่ว่า
มันน่าจะอยู่ในการ์ตูนอะไรเนาะใช่ไหม
ใช่น่าจะก็คือน่าจะเป็นแบบประกอบการ์ตูนเป็นซาวด์แทร็กประกอบการ์ตูนแน่เลยอะไรเงี้ยแล้วมีความแฟนตาซีมีความแบบไซ
เออเออเออ
ซีฟาน
ไฟ ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงอันน้องแก๊งไรส์อะแบบว่าเด็กมาก
แต่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะ
จม
จือกวงน้องเจียน้องเจ้าเหลยไหมเจ้า
ใช
ใช่ค่ะ
เหลย
่
เจ้าเลย
เออ แล้วแบบ
มึงเด็กแบบ
เด็กแบบเด็กเด็กอ่ะ
เจ้าเหลยคือหน้าแบบ
ก้อนจุบอะ
อย่างเงี้ย
แล้วน้องเจียน่ากี่ขวบอะกี่ขวบ
น่ารักมาก
เออ
จริง
นับเป็นขวบเลยเจเจีย
เด็กมาก
นับเป็นขวบ
ใช่เจเจียแบบเดบิวต์ตอน14อะก็นับไปอะเพลงไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเพลงมันปีเท่าไหร่อะ
นานเท่าไหร่ใช่ทุกคน
โอ้ยน้องน่ารักมาก
เอาไม่เกิน16 อะเต็มที่อะ
จุ้มมาก
ไอ้เต้
จุ่ม
น่ารัก
แบบ
า
มาก
เต้ามาก
daddy ก็คือไม่ไหว
น้องคนที่ดำเนินเรื่องหลักๆที่เรายังจำชื่อไม่ได้ชื่อว่ากัวซีฟานค่ะ
อ๋อ กวาซี
กวาซีฟ
ตัวซีฟ
ฟา
าน
าน
น่ารักมาก
ที่ว่าน่ารักน่ารักใช่ไหมกวาซีฟาน
มึงน่ารักจริงกูว่ากูโดนละ
ใช่ใช่แบบเพราะแบบเอ๊ะทำไมอันนี้น่ารักจังเลย MV นี้
กูว่าเขาน่ารักมากอะ ใช่น่ารักแบบหน้าตาเขาดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไทยที่จะทำให้คนตกคน
อืม
ใช
เข้าด้อมได้นะเรา
่
อืม
ว่าส่วนคนที่ชื่อคล้ายกันมากๆก็คือเจียเฉิงเจียเฉิงสองเจียเฉิง
อืม ใช
คือคนที่
่
อืม
ร้องเพลงเพราะๆที่เราพยายามที่จะบอกว่าคนนี้ชื่ออะไรก็คืออู่เจียเฉิง
อ่า อ่า
อ๋อโอเจียฉง
กับพี่ที่ undercut บ่อยๆของพี่ดนก็คือกู่เจียเฉิง
กู เจียเฉิงตอน
เออพูดผิดพูดถูกไงขอโทษด้วยนะทุกคน
อู่กับกูใช่ไหม
ใช่เพราะควรจะสลับกันมากเพราะบางทีแบบเอาผมลงก็เอ๊ะคล้ายๆกัน
อืมกูกู
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
่
แล้วก็พี่ช่วงของเราพี่เผิงชู
อืม
ใช่พี่
เย่
เพิ่งชีเย่
ผงชู
เดี๋ยวดีมาก
พี่เจอซีคือแซ่บมาก
มึงแต่เจอซีเราว่าเราจำได้เพราะว่า
เจ้าสีลอก
character เขาไม่
เออชัด
เขา
ซ้ำอะ
มาก
ใช่
เนาะ
เนาะ
พี่ผงชูฉันก็จำได้หนาแบบเออเขาแบบเออ
ใช่ไหมเริ่มจำได้แหละเราว่าเราก็จำได้ครบแล้วนะคะทุกคนอาจจะแบบพูดผิดพูดถูกยังไงก็
ยังสลับกันนิดหน่อยอะไร
ใช่
นิด
เงี้ย
เออ
หน่อยนิดหน่อย
แต่เราชอบความน่ารักเราดูเราว่ามันเหมาะสมกับความเป็นอนิเมะมากอะ
อนิเมะการ์ตูนการ์ตูนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือพี่ไม่ก็ไม่แน่ใจว่า
ด้วย
มันเป็นเพลงประกอบอนิเมะที่เอาน้องไปร้องหรือ
จริงแม่
หรืออะไรยังไงหรือ
ช่างไง
เป็นเพลงน้องแล้วเอาไปประกอบอ
เปล่า
อืม
นิเมะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ลำดับอะไรยังไงยังไงแจ้งได้นะคะทุกคนเพราะว่าไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยจริงๆ
อืม
ใช่แล้ว
นะ
แต่เรามีของแถมนะ
ก็แบบ เอ็กปังปัง
แต่เรามีของแถมนะ
เราแถม
เอ
ของแถม
อีกเพลงหนึ่ง
ได้
ทุกคนอยาก
ออ่า
จะต้นคลิปแล้วล่ะจริงๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น unit อีก unit หนึ่งที่น้องขอกันมาเยอะมากซึ่ง unit นี้จะมีทั้งหมด4คนด้วยกันนะ
เออ
อืม
คะ
ครับ
อ่า
จะมีใครบ้างเดี๋ยวเราไปดูว่าเพื่อนๆจะพูดชื่อถูกหรือเปล่า
อ่ะ โอเ
ได้
โอเค
ค
ไหลๆค่ะ
เย่ like
like like
ไปดูกันเลยจ้า
เอ๊ะมันจะอยู่ในนี้หรือเปล่านะ ว้ายใช่ปะเนี่ย
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อู่เจียเฉิงของฉันไง
พี่อู่เจียเฉิง
คนนี้ เราชอบเสียงเขา
อันนี้พี่
และก็กู่เจียเฉิง
อันนี้คือกูเจียเฉิง
ใช่
โอ้ย เขาไม่ฝ่ายมีใต้ตา
น้องอู่น้องกู่
พี่กู่เจียเฉิง
น้องกูกับน้องอู่
นี่น้องกู่
ใช่แล้วก็พี่เผิงชูเย่
พี่พอถูเย่
ชูเย่
เท่มากอ่ะ
เขาหล่อมากเลยอ่ะ
อุ้ยชอบเพลงนี้อ่ะ
โอ้
อ่ะเอา
โอ้ดีมาก
หุยหล่อมาก
พี่จ้านใส่น่ารักจัง
น่ารักมาก
เออ
ชื่อเย่ป่ะ
ใช่
ใช่ แล้วก็เชิญจ้านะคะ หูจันคือดีมาก
โอ้
พี่อู่พี่อู่
พี่อู่
หล่อเนาะ
พี่กูต่างหาก
พี่กู่
เอ้ยเออใช่
พี่กู กูเจียเฉิง
พี่กูจะ
อันนี้ค่ะพี่อู่
เออ
โอ้
อุ้ยเสื้อแหวกมากเสื้อแหวกมาก
เท่มากเลยอ่ะ เท่มาก
โอ้โห โอ้โห
ดีมาก
ดีเนาะ
เฮ้ยเพลงนี้ดี
ท่อนฮุกติดหูมาก
เออ
เขาเลือกคน sex appeal สูงมาหมดเลยนะ
จริง inner ดีทุกคนเลย
เออ โอ้
เลิศเนาะ
เสียงดีหมดเลยอะ
ดีมาก ดีมาก
เป็น unit vocal ไหมอะไรก็ไม่แน่ใจนะทุกคนขอโทษด้วยนะครับ
เลิศ
เฮ้ยเราชอบอันนี้ว่ะ
เออ
ไลท์
เออฉัน
มี
สันกามอ่ะ
ชอบ
อันนี้ก็คือไลท์ของจริง
ติดมากเลยท่อนฮุกอะ
สันกามนั้นนะ
เฮ้ยดี
ดี
สัน
อะไรอะไร
มาก
แล้วเสื้อแหวกมากโอ้
อะไร
my god
เซ็กซี่เนาะ
เอาจริงๆมันเรียบร้อยนะชุดแต่แบบออกปะ
เออ
มันมีความเซ็กซี่เบาๆ
ทำไมต้องเสียงเล็กเสียงน้อย
ก็เขินก็
หล่อทุกคนเลย อ่ะอะไรเลยดู
like it like it like it like you
แล้วชอบมากชอบที่แบบว่าแบบทุกคนดูสันกรามชัดมาก
คนจีน
มันมี
ทุก
น่ะ
เสน่ห์มาก
คนที่แบบตรงเนี้ยคือแบบ
อืม
แล้ว
โครง
แบบ
ก็มีเขาเรียกว่าอะไรขี้แมงวันเสน่ห์
หน้าแบบ ปัวปัง
ตรงนี้
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ตรง
ตรงนี
แล้วแบบ
้
น้องทำผมทำผมทำเผ้าแล้วแบบว่าชุดเชิ้ตอย่างเงี้ย
แตกแตนอยู่อะ
มันดูแบบน้อยแต่แบบ
ดู เราว่าคลิปนี้น่าจะนานคลิปนี้น่าว่านานแล้วนะแต่ว่าไม่เชยเลย
แต่มันเรียกแต่โก้
ใช่
ใช่
จริงมึงไม่
นานแล้วนะ
นานไหม
เชยไม่น่าจะนานอยู่
ไม่เชยนะ
นานนานเนาะ
นานนานแล้วว่านานแล้วนะเพราะว่า
น่าจะนานอยู่ XNINE ก็สักพักแล้วแหละทุกคนแต่ว่าหมายถึงว่าด้วยเพลงมันสดใหม่
เออนาน
เพลงยังแบบ
แล้วก็
ยังดีอยู่เลยอะ
แต่ฉันว่า black and white มันทำให้เซ็กซี่ขึ้นแบบ
เซ็กซี่ขึ้นใช
ใช่
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแบบมันดูแบบ
่
อยู่แล้วมันดูแบบมันดูเป็นฟิล์มมันดู
มันเป็น
เออมันเป็นยังไง
เป็นแบบ
กรูฟังแล้วเขินๆอยู่เนาะแบบ sex appeal อ่ะแล้วเราว่าเขาเลือกมาแบบจากคนแบบ
ไม่รู้อ่ะเอออุ้ยขอดำนะ ใช่
ปัวปังอะ
โปป้าสรังเฮนะ
พี่กู่พี่อู่พี่ซีเฉินปะ
พี่ เผงชูผง
ไม่มีชู
ไม่ใช่ซี
ชูเย่
เย่
สุเย่
ซีเย
แล้วก็พี่จ้า
ชูเย่ แล้วก็พี่
ซีเย
พี่เสี่ยวจ้
เซียวจ้านจัน
จริง
จันเก
าจันเก
เกอร์
อร์พี่
อร์
ดีม
จอนจัน
น่ารัก
าก
จาน
ดีมาก
ซูเย่เหรอซูเย่
เผิง
ชู
ช
ชู
เย่
ูเย่
เย่
ชูเย่
ชูเย่
โอเค
ผิดขอโทษนะคะ ภาษาจีนมีปัญหาทุก
ชูเย่
ใช
ครั้งเสมอ่มาตลอดไปจริงๆเห็นน้องขอมาก็จัด
อืมเพิงชูเย่
เออจัด
ใช
ให้จัด่ไปนะคะทุก
ไปสองเพลงนะ
กูเจียเฉิ
คน
คะ
ง
ซึ่งข้อมูลอะไรผิดพลาดต้องขอโทษด้วย
กูเจียเฉิง
ใช
เป็น unit อะไรยังไงยังไงแจ้งได้นะลูกแต่ว่าแบบแต่เรื่องเสียงไม่จัดเลยเรื่อง
่ อืมมาแชร์กันได้ค่ะ
body เต้นเติ้ลดี
เสียงดีมาก
แต่ character หน้าก็ไม่ซ้ำนะ
ไม่ซาจำได
ใช่
หน้า
้
เอาตรงๆนะเราว่าเราแยกได้สี่คน
จำได้อยู่นะแบบจำได้อยู่
ใช่ใช่
เนี้ย
จำได้อยู่นะหน้าจำได้
แยกได้แหละ
จำได้
อยู่แต่แค่จำชื่อไม่ได้แค่นั้นแหละมันแบบว่ามันแบบมันยากอ่ะอู่
ใช่
จริง
เจียเฉิงกู่เจียเฉิง
กูเจียเฉิง เผิงฉู
เพิงชูแย่
แย่เซียวจาน
เพิงชูแย่
เซียวจาน yeah
เออ
yes sir
เสียจาน
เลิศมาก
เลิศมากแม่
พี่จ้าเหมือนกระต่ายมีช็อตหนึ่งกูตีไว้แรงมากว่าพี่จ้าทำหน้าเป็นกระต่าย
มึงพี่จ้าถ้าเกิด
น่ารัก
น่ารักไหวพวกเนี้ย
เมื่อไหร่ที่สตูดิโอเขาอัพรูปมากูก็อยู่ไม่ได้แล้ว
จริงมึง
แล้ว
มึง
กูแบบ
สตูดิโอเอาลง
กูไม่เราอายุ30แล้วทำไมแบบน่ารักขนาดนั้นนะพี่จ้า
อืม มึงเขาอัพรูปมาทีเป็นแต่ละรูปอ่ะ
กูมีรูปพี่จ้าเต็มโทรศัพท์ไปหมดแล้วอะ
เขาอัพมาแต่ละครั้งคือมันแบบ
ไม่ไหว
ไม่ว่า
ไม่อยู่แล้วกูอะจริง
ไม่อยู่แล้ว
มันเป็นไอ้ต้าแบบ
จุหมูใช่ไหม
ทุกอย่างเขาก็คือยังดูเด็กสำหรับเราเสมอแต่เล็กพี่เพราะอยากตัวเล็ก
ยังรอติดตามทุกๆผลงาน
ใช
ตัวเล็
อยู่เสมอ
่
ก
จริงติดตามอยู่แล้วก็เนี่ยไม่รู้จะทำอะไรกับปรมาจารย์แล้วตอนนี้เราก็มาติดตามกันตรงนี้แล้วกันเนาะ
ยังมีน้องเชื่อไหมว่ายังมีน้องขออนิเมะอยู่ทุกวันเนี้ย
ใช่ใช่
อยากดู
ยังขอแล้ว
พี่
ค่ะ
การตอบของกูคืออะไรรู้ไหมู
ก็อยากด
ปลาแถลง
ปลาแถลงปลาคลิปแถลงเหรอ
เออ ปาคลิปแถลง
พี่อยากดูค่ะ
ไม่ทราบว่าคนดีฟังคลิปหรือยังจะอากดแรงๆ
เออ
กูตอบงี้ทุกครั้งเลยอะ
อืม อยากทำมา
คืออยากทำมากจบแล้วใช่ลูกเห็นรู้ทุกอย่าง
ก พูดตรงๆปะ EP 30ป่ะ EP ที่สุดท้ายอะที่เป็น
ไม่แน่ใจจำนวนอะไม่ได้ตาม
20หรือ 30ไม่ EP
เออ
ไม่ 20
สุดท้ายอะ
เออ
แน่ๆเพราะว่าขึ้นซีซั่น3 ก็
30แหละถ้างั้นอะ ไอที่เป็นหนังอัน
EP 23แล้ว
ไม่ใช่ edit ดิที่เรายังไม่ได้ดูเลยอะอันสุดท้าย
Special Edition
20 ตอน
เออ อัน20อะกูยังไม่ได้ดูเลยทุกวันเนี้ย
จริง
กูยังติดที่19แล้วกูก็ไม่ได้ดูอีกเลย
แล้วทำไม19เสร็จแล้วด้วยไม่ได้ลง
19ไม่ได้ลง
โอ้โห
กูยังไม่รู้เลยว่าอันที่20อะมันจบยังไงเนี่ย
มันมีอะไรวุ่นวายกุ๊กกิ๊กอยู่หลังบ้านอยู่เยอะแยะ
จริง
ใช
ไปหมด
เยอะแยะไปหมดนะคะ
่
ขอร้องนะฮะ
จริง
อยากทำฮะ
ทุกคนต้องอย่าพาพี่ไปเสี่ยงอีกนะคะทุกคนต้อง
การ์ตูนพี่ก็อยากดูฮะทุกวันเนี้ย
จริง
แต่เราอยากเห็นเราเป็นครั้งสุดท้าย
อยากดูฮะ พี่ก็เลยได้ดูอยู่บ้านคนเดียวค่ะทุกอันไม่ได้ดู ปรมาจารย์ด้วยนะดูเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรนะทาง
ถังจาน
สาร
เพื่อต่างซานค่ะ 173แล้วค่ะตอนเนี้ย
แล้วนี่อยากดูที่พี่จ้าเล่นเป็นหมอมากเลยทุกคนเลื่อนเราเลื่อนอีกอะรอมาหลายปีแล้วว่าเดี๋ยวมารอติดตามกันนะคะผลงาน
จริง
ค่ะ
ของน้องๆทุกคนเลยเนาะ
เออจะได้ทำไหมเนาะอะไรยังไงเนาะ
หวังว่าแฟนๆ XNINE จะชอบคลิปนี้นะคะใครคิดถึงเหมือนกันก็ไปย้อนดูได้นะ
เออไปยังอยู่ได
เราทำ XNINE มานี่เพลงที่6แล้วทุก
้
ใช
คนเราทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะคลิปละ
่ เยอะแยะมากมาย
ครับ
222อ่ะ
จุกๆไปเลย
ใช
ใช่ ห่รือใครที่มีอะไรอยากให้ทำอีกยังไงก็ปามาก่อนนะลูก
ใช่
ครับ
ถ้ามันไม่ติดลิขสิทธิ์ทำได้หรืออะไรยัง
ทำได้
ทำได้ทำให้แน่นอนเนาะ
ไงก็จะทำในลำดับถัดไปเนา
คร
ใช่คั
ะ
บ
รับผมขอบคุณครั
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ
ครับ
บ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ครับ
กด Subscribe กระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก3ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel
Watchwhy Channel ตรงนี้นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะบ๊าย
ครับ
บ๊ายบาย
บาย